เรียนครับ พร้อมครับผม เริ่ม take off ค่ะ ยี่สิบวินาทีครับ
และขณะนี้นะคะในส่วนของโดรนค่ะ พิจิตรโดรนไลฟ์โชว์นะคะ ได้ take off ขึ้นสู่บนท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มีการแสดงทั้งหมดจำนวน ห้าร้อย ลำด้วยกันค่ะ วันนี้เชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ได้ร่วมรับชมความสวยงามตระการตาค่ะสำหรับการจัดงานการแสดงโดรนเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพิจิตรครั้งที่หนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ
สำหรับใครที่เก็บภาพหรือว่าบันทึกภาพประทับใจไปแล้วนะครับ อย่าลืมติด แฮชแท็ก พิจิตรโดนหรือว่า สามจุดห้า มิติเลยนะครับ
มาดูกันนะคะ มาชมกันค่ะว่าภาพแรกนั้นจะเป็นภาพอะไรนะคะ เพลินพิจิตรค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จะเห็นการเล่นสีสันนะคะ มีสีชมพู สีเหลือง สีขาวนะคะ คำว่าเพลินพิจิตรนะคะ เพลินกาย เพลินใจ แล้วก็ยังมีความเพลิดเพลินอีกหลายสิ่งจากบึงสีไฟแห่งนี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทางวช.ด้วยนะคะ ได้มอบความสุขให้คนพิจิตร ภาพที่สองค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพที่สอง วัดโพประทับช้างและยังมีนกแก้วนะคะ ที่เห็นอยู่ด้วยค่ะ มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งค่ะ และมาชมกันต่อนะคะ ว่าภาพที่สามนั้นจะเป็นภาพอะไรค่ะ โดรนจำนวนกว่าห้าร้อย
สำหรับภาพที่สามนะครับ
ลำนะคะ ภาพที่สามวันนี้ค่ะ
เดาออกไหมครับคืออะไร
เป็นภาพอะไรคะ
อ่า
ภาพที่สามเป็นภาพโดรนค่ะ แล้วก็มีคำว่า
พิจิตรนะครับ
พิจิตรอยู่ด้วยนะคะเป็นสถานที่ในการจังาน
ใช่ครับ
location ในการจัดงานคือบึงสีไฟแห่งนี้ค่ะ
เป็นการบ่งบอกว่าจังหวัดพิจิตรเรานะครับ พร้อมนำเทคโนโลยีเข้ามาผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวระดับจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้มีพลุไฟด้วยนะคะ เพิ่มกิมมิคเพิ่มความพิเศษค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีโดรนแปรอักษรพิจิตรพลุไฟต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีแค่ต่างประเทศคือเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้นะครับ
ค่ะก็เป็น
ของไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในเอเชียเลย
ค่ะเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ โดยการพัฒนาของคนไทยทีมคนไทย โดยการสนับสนุนจากทางวชค่ะ ส่วนภาพที่สี่นะคะ รอชมกันค่ะว่าจะเป็นภาพอะไรนะคะสำหรับโดรนแปรอักษรวันนี้พิจิตรโดรนไลท์โชว์ค่ะ
ครับผม
ภาพนี้ค่ะเป็นตัวอักษรย่อนะคะของวชค่ะ
ครับ ในส่วนของวชและอวนะครับ คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่ทำให้เกิดงานวิจัยดีๆแบบนี้เกิดขึ้นครับผม
ถ้าไม่มีวชถ้าไม่มีอวนะคะ เราจะไม่ได้ชมแล้วก็จะไม่ได้ดูบรรยากาศที่บึงสีไฟแห่งนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณส่วนของวชค่ะที่ได้ร่วมสนับสนุนงานดีๆนะคะ แล้วก็เป็นผลงานของคนไทยเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของ
ซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ครับ เราวิจัยขึ้นมาเองทั้งหมดเลย
โดยฝีมือของคนไทยนะคะ และภาพต่อไปค่ะ
จะจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนหลักจากอบจพิจิตรครับ ขอเสียงปรบมือให้อบจพิจิตรด้วยครับ
ภาพนี้นะคะเป็นภาพตัวอักษรอบจพิจิตรแล้วก็ยังมีชาละวันด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เราได้ใช้ชาละวันกับไกรทองคู่กันไปแล้วนะครับ วันนี้ขอใช้เดี่ยวบ้าง
ใช่ค่ะ และชมภาพต่อไปกันนะคะ จะเป็นภาพอะไร วันนี้โดรนหลากสีสันมากจริงๆค่ะสำหรับภาพต่อไปนะคะ เรือสุพรรณหงส์ค่ะ แล้วก็มีเครื่องบินอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีวัดด้วยนะคะ นี่คือโลโก้ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณทททสำนักงานนครสวรรค์พิจิตรผู้อำนวยการสุชารัตน์แสงอรุณค่ะ แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ได้ร่วมสนับสนุนในด้านของการท่องเที่ยวให้แก่เรานั้นได้ชมกันค่ะภาพนี้นะคะเป็นภาพยิ้มสมายนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งโลโก้ของททท Amazing Thailand ค่ะเดี๋ยวมาชมภาพต่อไปนะคะ จะเป็นภาพอะไร วันนี้พระจันทร์ก็สวยนะคะคุณนาย
บรรยากาศเป็นใจมากๆเลยนะครับ
ภาพนี้จะเป็นภาพของโลโก้ของ เอ็ม คอท ค่ะ อสมทค่ะ ภาคี เครือข่ายกับทางทททนะคะ ขอบคุณทททแล้วก็ขอบคุณวชค่ะ
สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ในรูปแบบของสามมิติที่แสดงออกมาครับ
และภาพนี้นะคะมาชมกันค่ะ เป็นภาพของ
และภาพสุดท้ายของชุดแรกวันนี้นะครับ เป็นภาพของ
ค่ะ
อาร์ ซี เอส เอ Drone นะครับ ซึ่งเป็นชื่อทีมงานสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับของเรานะครับ
นำโดยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับพร้อมด้วยทีมงานค่ะ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและก็เสียงเชียร์จากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิจัยทุกคนครับผม
วันนี้เซตแรกนะคะ ตื่นตาตื่นใจมีสีสันสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะคะ หลังจากสองวันที่ผ่านมาค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เกาะกระแสฟุตบอลโลก
ใช่ครับผมฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่
ค่ะแล้วก็ เป็นเซตของคำขวัญจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะสำหรับการแสดงโชว์เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับผม สำหรับท่านที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับครับครับก็ตอนนี้โดรนทุกลำนะครับ ก็จะทำการ landing ลงมาจอดบนแท่นวางจุดเดิมที่เคยขึ้นไปนะครับ โดยอย่างแม่นยำนะครับ ซึ่งหลังจากจบชุดนี้นะครับ เรายังมีการแสดงอีกสองชุดนะครับ ก็จะเป็นโดรน light show ลำเล็กนะครับ ซึ่งจะมีน้องการ์ตูนนะครับ ได้มาร้องเพลงประกอบด้วยนะครับ แล้วก็จะมีวงดนตรีเพราะๆจากของวงโซดา
วงโซดาค่ะมาอยู่กับเรานะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ ขอบคุณทางวงโซดาด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องปังปอนด้วยนะคะ ที่ได้มอบเสียงเพลงเพราะๆในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ